คือต้องเท้าความก่อนว่าตอนเราเด็กๆอ่ะตอนช่วงม.ต้นมันจะมีนักแข่งรถคนหนึ่ง ชื่อเคนบ็อกซึ่งเขาอ่ะจะแข่งแรลลี่แล้วก็จะมีคลิปวิดีโอที่เขาขับ gymkhana โชว์บน YouTube เนี่ยเยอะมากแล้วเรารู้สึกว่า รถคันนั้นอ่ะคือ Ford Fiesta แหละเรารู้สึกว่ารถมันเท่มากเลยแล้วก็ มันสวย แล้วมันเป็นภาพจำมากกว่าว่าเออ Ford Fiesta เนี่ยมันมันสวยมากตอนนั้นแล้วจนกระทั่งแบบพอเราเจอเฟียต้าใกล้ก็คือเหมือนกับว่าตอนนั้นคือพ่อของเพื่อนเราคนหนึ่งเขาซื้อเฟียต้ามา ซึ่งเป็นเฟียต้าสีส้มนี่แหละแล้วแล้วก็คือตอนนั้นเนี่ย เรามองได้อยู่ใกล้ก็คือเออคันนี้แหละเราเลยมองละรถคันแรกของเราต้องเป็น Ford Fiesta ใส่ใจเลยตอนนั้นเพราะเราชอบ แค่สวยเลยคำเดียวเลย ก็คือต้องบอกก่อนว่าที่จริงคันนี้ไม่ใช่ Ford Fiesta คันแรกของเราเรามีอีกคันนึง ตอนนั้นเราก็จะมีเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มคนใช้เฟียต้าด้วยกันแล้วก็มีพี่ที่ทำอู่อะไรอย่างเงี้ย ช่วงช่วงวันหนึ่งมั้งช่วงโควิดที่เขากักตัวกันเนี่ย มันมีโพสต์ขายรถคันนี้ขึ้นมา ก็คือเป็น Ford Fiesta ที่วางเครื่อง สอง แซด อยู่แล้ว ขายแยกเป็นอะไรหรือว่าขายเป็นซากนี่แหละแต่เขาบอกว่าถ้าจะปั้นต่อก็ปั้นได้เพราะมีทะเบียนอะไรครบ ตอนนั้นรถคันนี้อยู่ที่สระแก้วก็คือตอนนั้นขายราคาที่แบบ ที่ถูกมากอ่ะก็ตัดใจเอามาปั้นแล้วก็ อยากขับรถกินธรรมดาอยู่แล้วด้วยแหละอยากขับรถที่มันแรงกว่าเป็นเพราะอยู่แล้วเพราะต้องเท้าความว่าเฟียต้าเดิมๆมันแต่งไม่ค่อยได้ของแต่งไม่ค่อยมีแล้วก็เป็นรถที่จุกจิกมีปัญหาเยอะอยู่แล้ว คือข้อดีของ สอง แซด เนี่ยน้ำหนักมันเบา มันเป็นเครื่องที่อยู่ในโลตัสแล้วก็อยู่ในซิลิก้าด้วยเพราะฉะนั้นพอมันเบาปุ๊บกลายเป็นว่า balance รถเสียไม่เยอะรถเข้าโค้งได้ดีเหมือนเดิมรถ set up ช่วงล่างง่าย และที่สำคัญเลยก็คือพอเป็นโตโยต้ามันทน ถึงมันจะเครื่องแค่พันแปดอะแต่มันมีทั้งแคมและว่าแปรผันก็คือมันแรงก็อาจจะไม่แรงเท่าเคแต่ก็ไม่น้อยหน้า ถือว่าเป็นเครื่องที่ขับสนุกเครื่องหนึ่งเลย คอนเซปต์อะมัน ง่ายมากเลยอะคือเมื่อก่อนเราที่เราเท้าความเมื่อกี้ว่าเรามีเฟียต้าอีกคันหนึ่งอยู่แล้วตอนนั้นของเราอะอีกคันอะคือใส่ล้อรถสีฟอร์มทำเป็นทรง stance เต็มที่เลยแบบเป็นรถ fitment อะไรอย่างเงี้ย คันนี้จะทำทุกอย่างให้ตรงข้ามกับคันนั้น แล้วก็ พอมันเป็น body ที่เราชอบแล้วแบบ ที่เราชอบมานานแล้วชอบอะไรเด็กอะเรารู้สึกว่าเราอยากแต่งให้มันสุดแบบอาจจะไม่ใช่บอกว่าใช้แบรนด์เนมหรือของแพงนะครับเพราะเราก็ไม่ได้คนที่รวยอะไรมากมากก็คือ แต่งให้มันไม่น้อยหน้าใครมากกว่า ตอนที่ซื้อมาเขาขายเป็นอะไรเนอะเขาขายแบบราคาหลักหมื่น ก็พูดตรงๆว่าไม่มีอะไรเดิมเลยตอนเนี้ย มีอาจจะเดิมก็คือ body รถประตงประตูหรือกระจกอะไรพวกเนี้ยแต่ที่เหลือคือเปลี่ยนใหม่แทบหมดทุกอย่าง ตั้งแต่หน้าตารถสี part แทบทุกชิ้นเลย ส่วนตั้งแต่ใช้มา มีปัญหาอะไรไหม ถ้าปัญหาที่ใช้มานะที่หนักๆเลยมีครั้งหนึ่งที่ต้องขึ้นสไลด์ก็คือกล่อง FuelTech มีปัญหา คือ FuelTech มันมี gen หนึ่งที่ ตัวสล็อตที่เป็นควบคุมวาล์วแปรผันมันเสีย ก็คือตอนนั้นกล่องมีปัญหาเลยส่งเคลมที่อเมริกาไปรอบหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือเป็นปัญหายุกยิกแหละพอรถดัดแปลงรถทำเครื่องก็แบบมีปัญหาแบบฝาปั๊มติ๊กปิดไม่สนิทจากแรงดันไม่ได้ในทำนองนี้มากกว่า ทำให้แบบว่าอาจจะแบบรำคาญใจแต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าต้องขึ้นสไลด์ก็คือแค่ก็ขับแบบขับเร็วไม่ได้ขับไปซ่อมได้อยู่ดี คือต้องบอกว่าเราอ่ะเราเราเหมือนเราศึกษาทุกอย่าง ว่า รถมีปัญหาอะไร อาคาอะไรประมาณไหนซ่อมแพงแค่ไหน แล้วก็มีอู่ไหนทำได้บ้างเพราะว่าเราเริ่มจากรถที่เป็นเครื่องเดิมเนอะถ้าสมมติว่า มีคนจะหามาใช้แล้วแล้วถ้าแบบเห็นว่ามันเป็นรถที่ราคาถูกและปีใหม่อ่ะอันเนี้ยไม่แนะนำเพราะว่าอะไหล่แพงและจุกจิกมาก เออต้องบอกว่ารถคันนี้ที่ความทรงจำที่สุดรถคันนี้นะคือเป็นรถที่แบบเพื่อนทุกคนช่วยกันทำ คือเอาง่ายๆรถไปอยู่อู่รุ่นพี่ที่พี่ดุยแอมฟอร์ด แล้วก็คือพี่ทุกคนในกลุ่มเพื่อนทุกคนในกลุ่มวิ่งตอนนั้นเราทำงานเนอะมันจะมีพี่บางคนว่างงานมีเพื่อนบางคนปิดเทอมหรือว่ากักตัวช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ย อะไรอะไรก็ช่วยหาหมด ของอะไรที่เราไม่ไม่มีเวลาไปซื้อเขาก็ซื้อให้ช่วยกันทำหรือเวลารถที่มีปัญหาบางอย่างเช่น อย่างที่เคยบอกปัญหาระบบน้ำมันเราเคยสายน้ำมันไหลกลับหลุดอย่างเงี้ย ก็คือพี่ช่วยกันทำน้องในกลุ่มคีแคมเบอร์ช่วยกันทำจนกระทั่งกลับได้อะไรอย่างเงี้ยคือหลักคือมิตรภาพมาก่อนรถคันเนี้ย นี่แหละคือความทรงจำดีๆเลยแล้วก็ มันเหมือนเมื่อก่อนอะ เรากลัวการขับรถเกียร์ธรรมดาเรากลัวเราขับไม่ได้แต่เหมือนกับเราได้เอาชนะมันแล้วก็แบบมีความสุขกับมันทุกวันนี้คือติดการขับรถเกียร์ธรรมดามากกว่าอีกมันขับสนุกกว่าออโต้อีก